มาตามหาแต้มที่หนึ่งกันครับผม เมื่อกี้มันได้ไปแล้วนะครับแต่ว่าผมไปกดอะไรไม่รู้ คลิปมันถูกลบไป ตัวแรกเรามาตามหาแต้มที่หนึ่งกันครับ เริ่มใหม่เลย กับเหยื่อหมานของใหญ่ครับ ลุย โอ้ เอาละครับ โอ้ แต้มแรกครับใส่แขนเลยครับผม ดูครับ โอ้โห อ๋อ อ๋อพ่อ ตัวใหญ่ป่ะ นี่ครับ ดูไซส์ฮะ ไซส์ใหญ่เลยครับ ผ่านสุยได้แต้มแล้วครับดู สองแต้มแล้วครับผ่านสุย แล้วผู้ใหญ่ไปทางไหนผู้ใหญ่อะ ปูนอ่ะ ปูนดิปูนอยู่หลังป้อนะ เอาละครับแต้มแรกครับผมของวันนี้จริงๆผมได้แล้วแต้มหนึ่งแต่คลิปมันโดนลบไปเดี๋ยวผมจะลองกู้คืนมาฮะ แล้วก็จะใส่เป็นท้ายๆคลิปให้ชมแล้วกันแต่ตัวนี้ตัวใหญ่ครับดู มาเริ่มครับมาเริ่มครับ ไซส์สวย ตกปลากดไม่ยากครับมีตัวเป็นโดน อ่าเดี๋ยวตามหาแต้มต่อไปกันครับ ไซส์นี้ไซส์ต้มไซส์แกงนะฮะเนี่ย ดูฮะ ดูฮะ ดูเร็วสิ่งที่ผมจับดู อืม โอ้โหเริ่มเลยนะครับดู นี่ครับเห็นไหมจริงๆผมได้สองแต้มมานะแต่คลิปมันโดนตัดไปฮะคลิปมันลบไปยังไงไม่รู้เดี๋ยวผมจะไปลองกู้ดูผมก็เลยนับแต้มนี้เป็นแต้มที่หนึ่งใหม่ทันทีเลย โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาตามหาแต้มที่สองกันใหม่ ไป ตามหาแต้มที่สองครับ ผมฮะ วู้ฮู้ เอาละครับ แต้มที่สองครับ อ่าจริงๆกับผมสามแล้วเอ เดี๋ยวผมขออนุญาตปาไปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวครับแต่สวยๆเลยแต้มที่สอง นะครับ มาตามหาแต้มที่สี่ครับหมายสวยมากดู หมายยังสวยเลยนะครับ เผื่อเจอตัวใหญ่แถวนี้ ตอไม้มันเยอะ ขออนุญาตลงก่อน โอเค หมายสวยๆมันก็ต้องลองเคาะดูครับ ข้างตอไม้เนี่ยมีโอกาสโดนสูง ตามหาแต้มที่สี่ครับ กับเหยื่อหมานของใหญ่ ลึกนะ น้ำค่อนข้างลึกเลยนะครับ ตรงนี้ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วครับ มาแล้วครับเห็นไหม ตัวสวยเลยครับผมบอกแล้วช่องนี้ไม่พลาดแน่ แต้มที่สี่ครับมาแล้ว โอเคครับแต้มตรงนี้สวยนะฮะ ป้อ มาครับช่องเดิมสวยๆตามหาแต้มที่ห้าครับ ตามหาแต้มที่ห้านะครับ มีตัวเพิ่ม เออมาเริ่มเลยพ่อ เออ เอาแล้วครับ มาเลยเลยพ่อมาเลยเลย อือ นี่ครับ แต้มที่ห้าครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อ ผมปลดก่อนครับ นี่ฮะผมได้ไปนี้ <laughs> แต้มที่ห้าผ่านไป ห้าตัวแล้วเนี่ย ตัวใหญ่ๆงั้นเลย ครับเหยื่อ Maankongyai นะมาจาก ลำพูนโดนของใหญ่จริงๆฮะ ไม้แรกโอ้ใส่แขน <laughs> นะคม <laughs> หมานของใหญ่ทำงานอีกแล้วโอ้โหสุดยอดมากครับผม โอ้โห
โอ้โหตัวอย่างใหญ่ เออดู ตัวโคตรใหญ่อ่ะ
เนี่ยหมัน
<laughs> ใหญ่แท้
ขนาดคนบ่เป็นยังได้อ่ะ
Maankongyai
อืมตัวนี้
นี่แตกละ
ตัวใหญ่
อืม ใหญ่แท้
อืม
โอ้โหตัวโคตรใหญ่
อืม อืม ไปก็ได้ไปก็ได้กินนะนะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
อืม
เก้า อุ๊ย สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกตัว
อืมตัวใหญ่
พ่อไปจับกุ้งพอดีมุ้งเดียวสามตัวเนี่ย
จ้ามตัวตัวใหญ่ๆแล้วก็ต้องนั่งกันเงียบไปเลย
พ่อแล้วนะนะคมไปเต้ตัวแรกตัวเดียวคือตัวเขาแข็งเลย
<laughs>
เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาจะบอกให้เขาส่งรูปมาให้
แล้วคมว่าไง
ของกูได้แต่ตัวเล็กๆบ้า
ตอนได้เขาว่าไง <laughs>
ก็มันจะไปยกขึ้นอย่าง
เอายังไง
เพื่อนเพื่อนยกมาขึ้น
บ้างดู
ของนะคมนะตัวเนี้ยตัวใหญ่สุด
เออ
แบบว่าคนเนี่ยมันแบบคนแรกอ่ะ
ได้คนแรกด้วย
อันนี้นะที่
ตัวแรกด้วย
ไซส์เดียวกับพ่อที่พ่อได้อะเนี่ยไซส์เดียวกับที่พ่อไปได้อะ
ก็อันนี้นะก็ถึงบอกว่ามันดึงอันนี้ไป
ได้คนแรกด้วยเหรอ ตัวแรกเลยเหรอ
อืมของนาคมไง
ตัวแรกแล้วก็หลังเบ็ด
ตกใจเลยดิ
ไอตัวรองลงมาตัวของพ่อนะตัวรองของพ่อ
เบ็ดกี่บ้าอย่าเบ็ดน้อยๆอ่ะ
เขาจะมากันที่นี่ใช่ไหม
มาหู เดี๋ยวโทรบอกแป๊บนึงให้เดี๋ยวแฟดให้แฟดเข้าแป๊บนึงก่อน
พ่อเขาจะต้มยำปลารอบอกเงี้ย
อันนี้เพิ่งได้เมื่อกี้ในบัคแรกตัวขนาดนี้บ้าแต่ตัวขนาดนี้แหละ
อามจะไปตามแก๊สเขาก่อน
ต้องต้มป่า
ถ้าต้มแบบสดๆอย่างเงี้ยโหอร่อยมาก
อืม